สวัสดีค่ะ Naewnae สะสมธนบัตรและเหรียญที่ระลึกค่ะ วันนี้จะพามาชมธนบัตรราคา 20 บาท หมวดพอพานเอสค่ะ หมวดพอพานเอสเป็นหมวดเสริมพิเศษที่มาแทรกแทนธนบัตรฉบับที่เสีย ธนบัตรแต่ละหมวดได้ผ่านกระบวนการตรวจสอบและตัดธนบัตรเป็นแหนบๆแล้ว แต่ยังมีธนบัตรบางฉบับที่ไม่สมบูรณ์พิมพ์ไม่ชัดเจนหรือพิมพ์เคลื่อน จะใช้หมวดเสริมพิเศษพอพานเอสมาแทรกแทนธนบัตรฉบับที่เสียค่ะ หมวดพอพานเอสจึงเป็นหมวดเสริมพิเศษที่พบได้น้อยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์เงินโบราณค่ะ เรามาชมตัวเลขที่ธนบัตรกันนะคะ ธนบัตรใบแรกนะคะ ราคา 20 บาทแบบที่ 16 ค่ะ หมวดพอพานเอส 1S 0806881 ค่ะ ธนบัตรฉบับที่ 2 นะคะ ราคา 20 บาท แบบที่ 16 ค่ะ หมวดพอพานเอส 0S 0769167 ค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ